ครบสิบหน่วยบนสูตรที่สอง ทั้งหมดสามสูตรนะครับ สามสูตร นี่คือสูตรที่สองมาครบนะ สิบหน่วยบนทั้งสามสูตรยังไม่หลุด หาเลขเด่นก็ให้ชนกันหรือว่าจะเลือกเอาสูตรเดียว เลือกเอาครับเพราะทุกคนก็เก่งกันแล้ว อาจารย์แนะนำมากไปก็ไม่ได้ เพราะว่ามีคนรู้มากกว่า รู้เยอะกว่าแต่รู้ไม่จริง หรือว่ารู้จริงกว่า ก็แล้วแต่ครับ เห็นคอมเมนต์ว่าไม่ใช่งวดปัจจุบันบางคนนี่อาจารย์จับได้ บ่อยเลยดูหัวแล้วก็ดูท้าย ไม่ยอมดูตรงกลางกลัวเสียเวลา นะ ก็ให้ดูแบบนั้นต่อไปครับก็จะไม่เจองวดปัจจุบันนะ ดูหัวกับดูท้าย ก็จะไม่เจองวดปัจจุบัน แล้วก็ให้ทำต่อไปครับก็จะไม่เจอ เจอแต่งวดเก่าๆ ถ้าจะดูงวด ใหม่งวดปัจจุบัน ก็ต้องดูให้จบคลิปนะ เป็นการบอกถึงว่าถ้าใครดูใครคิดว่าเสียเวลานี่ไม่ต้องมาดูครับ มันไม่คุ้มค่าเสียเวลา นะให้ไปดูช่อง ผีสางนางไม้ก็แล้วแต่แล้วแต่ครับ งวดที่หนึ่งครับออกศูนย์ศูนย์มีศูนย์ งวดที่สองออกเจ็ดเจ็ดมีเจ็ด งวดที่สามออกเก้าสี่มีสี่มีเก้า งวดที่สี่ออกหกสามมีหกมีสาม งวดที่ห้าเลขเด่นหนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดศูนย์ หวยออกแปดเจ็ด มาครบนะ งวดที่หก หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ดเก้า ออกสองเจ็ด มาครบนะครับงวดที่เจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าสองสามห้า ออกแปดแปด เบิ้ลอีกแล้ว งวดที่แปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ด ออกศูนย์เก้า มีเก้ามีศูนย์ งวดที่เก้าสองสามสี่ห้าแปดเก้าหนึ่ง ออกห้าสอง มาครบ งวดที่สิบ หกเจ็ดแปดเก้าสองสามห้า ออกเก้าสอง มีเก้ามีสอง งวดที่สิบเอ็ด สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสาม ออกสี่หก มาครบสี่หก สิบสอง สามสี่ห้าหกเก้าศูนย์สอง ออกสองสี่ งวดที่สิบสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกแปด ออกห้าสอง มีสองมีห้า ครบครับ สิบสี่ เก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกแปด ออกหกห้า งวดที่สิบห้า เก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกแปด ออกห้าหก งวดที่สิบหก สามสี่ห้าหกเก้าศูนย์สอง ออกสี่หก สิบเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ด ออกเจ็ดแปด มากลบ สิบแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกแปด ออกเก้าหก มีเก้ามีหก สิบเก้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่หก ออกเก้าแปด ยี่สิบ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสี่ ออกสี่ห้า มีห้ามีสี่ ยี่สิบเอ็ด สองสามสี่ห้าแปดเก้าหนึ่ง ออกห้าสอง ยี่สิบสอง หกเจ็ดแปดเก้าสองสามห้า ออกเก้าห้า ยี่สิบสาม เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่หก ออกศูนย์หก ยี่สิบสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสองสามห้า ออกเจ็ดสองนะ ยี่สิบห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ หก ออกตัวไหนเอ่ย นี่คือสูตรที่สอง งวดวันที่ หนึ่งกุมภาหกเก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ หก วันที่หนึ่งกุมภาหกเก้านะครับ สูตรที่สอง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ หก เนี่ยยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุด สำหรับคนที่คิดว่าเสียเวลา ก็ไม่ต้องดูสถิติ หรือไม่ต้องมาดูเลยครับ วันที่ยี่สิบห้าครับ ยังไม่หลุด ยี่สิบสี่ เก้าเจ็ดสองนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดี